มัดหมี่ปลอมตัวเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่ หวังมาเซอร์ไพรส์แฟนสุดรักที่บ้าน แต่หารู้ไม่ว่าแฟนของเธอมีเมียอยู่แล้วเซอร์ไพรส์ค่ะ เธอเข้ากอดดินอย่างแรงโว้ยตุ๊กตาหมีมีชีวิต เธอจึงรีบถอดหัวหมีออก ฉันเอง ดินตกใจมากและรีบบอกไปว่า ตอนนี้ลูกกับเมียกำลังเข้าบ้าน รีบนั่งนิ่งๆเราเข้า นี่คุณมีเมียแล้วเหรอ ดินก็บอกว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลัง น้องตั๊กที่เข้าบ้านมาเจอน้องหมีตัวใหญ่เลยดีใจมากที่พ่อซื้อตุ๊กตาให้ เลยรีบวิ่งเข้าไปกอดใหญ่ ขอบคุณนะคะ คุณพ่อ หนูชอบคุณหมีมากเลย น้องตั๊กกอดคุณหมีไม่ปล่อย อิงออนที่ทึ่งเข้าบ้านมาก็เห็นว่าดินทำดีต่อลูกมาก เลยยิ้มให้เบาๆ และตรงเข้าครัวไปทำกับข้าว ดินได้แต่คิดในใจว่า สวยละไอ้ดินเอ้ย ส่วนมัดหมี่ก็ต้องเอออตามไป จนในที่สุดก็ตกดึก เธอจึงค่อยๆ ย่องออกจากบ้านไปยามค่ำคืน โดยไม่ทันเห็นว่าน้องตั๊กยืนอยู่ด้านหลัง คุณหมีมีชีวิตจริง ๆ ด้วย คืนนี้จะอยู่เล่นด้วยกันใช่ไหมคะ เธอหยุดลงและจำใจตอบกลับว่า ใช่จ้ะ ฉันกำลังอยู่ในความฝันของเธอ ทำยังไงได้ในเมื่อเป็นเมียน้อยก็ต้องทนต่อไป เธอคิดแค่ว่าพรุ่งนี้เช้าตอนน้องตั๊กหลับอยู่ค่อยกลับละกัน แต่ปรากฏว่าเธอกอดคุณหมีไม่ปล่อย เลยทำให้ไปไหนไม่ได้อยู่ดี เช้าวันถัดมาอิงออนเข้ามาหา ปลุกให้น้องตั๊กไปกินข้าว วันนี้แม่ทำไก่ทอดไว้ด้วยนะ น้องตั๊กที่เพิ่งตื่น วันนี้คุณแม่จะพาหนูไปเที่ยวใช่ไหม อิงออนจึงปฏิเสธไปว่า วันนี้มีธุระกับคุณพ่อที่ต้องไปกันสองคนเลยไม่ได้พาไปเที่ยว ไว้ครั้งหน้านะ เด็กน้อยเสียใจอีกครั้ง และทั้งสองก็สตาร์ทรถออกไป โดยที่เธอยืนดูจากห้องนอนชั้นสอง มัดหมี่ที่เห็นแบบนั้นก็เข้ามาปลอบ ไม่เป็นไรนะ วันนี้คุณหมีจะอยู่เล่นเป็นเพื่อนเอง น้องตั๊กดีใจมากที่มีเพื่อนเล่น คุณหมีมีชีวิตจริง ๆ ด้วย หนูไม่ได้ฝันไป มัดหมี่จึงขอร้องว่า แต่เธอต้องห้ามบอกใครนะ ไม่งั้นเวทมนต์จะเสื่อม และวันที่น่าเบื่อแบบนี้ก็ผ่านพ้นไป น้องตั๊กมีความสุขมากเหมือนไม่เคยมีมาก่อน และตกเย็นวันนั้นเอง ดินเข้าบ้านก่อนและเห็นน้องตั๊กเล่นกับคุณหมีอยู่ ดินรู้อยู่แล้วว่าคุณหมีเป็นใคร นี่ตั๊ก วันนี้ทำการบ้านหรือยัง ด้วยความใส่ซื่อ เธอจึงงอนเล็กน้อยและจำใจขึ้นไปบนห้องอยู่ดี มัดหมี่ ผมรู้นะว่าเป็นคุณ ทำไมยังไม่กลับไปอีก